สวัสดีครับพี่น้องป้องปลายสุภูสุคนสวัสดีครับทุกทุกท่าน ตอนนี้ ก็เดินทางมาถึงบ้านห้วยหวดนะครับ ปากทางเข้านะครับ แต่เราจะมาทางนี้ก่อนนะครับ โอ้ ลุม ไปเยี่ยมเยียนลุงศรีก่อนนะครับไป ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะครับ ไปหาแกหน่อยเยี่ยมเยียน นี่นะครับ นี่คือเส้นทางไปเถียงนาลุงศรีนะครับ สวนมันนะครับ ปีนี้สวยงามมาก คือจะได้ผลผลิตหลายแล้วครับปีนี้ จะลำใหญ่ๆ อันนี้ปลูกก่อน อันนี้เป็นไร่นา ว่างๆเนี่ยเพิ่นก็สิกันไว้นะครับ กันไว้ปลูกมันนะครับ อีกจักหน่อยเพิ่นก็ปลูกมันแล้วเนี่ยไถกบปลูกมันนะครับ จะมีบางส่วนทำนาไว้กินข้าว ตอนนี้ก็มาถึง เถียงนาลุงศรีแล้ว อยู่บ้านอยู่ว่าโอ้ยายอยู่ยายอยู่ อ้าว เฮ้ย ไปแล้วครับ นี่เจอยายป้าหักบริพาเดียวนอนนั่นคอกงัวเนาะตะกี้เนาะกินกาแฟนั่งนั่งกันแล้วเนาะ ยกพื้นขึ้นได้การอยู่
โซเขาพัฒนาแล้วเขาได้เงินมึงตองเลย อีกบ่เฮิงก็ได้เงินอีกอันนี้ขายงัว
เออ โอ้ยมันสิได้บ่ถูกแท้
ตัวละ5,000
แม่น ซื้อฟิวซื้อมา37,000เขาให้12,000 โอ้ย
เออ
มีแต่งัวในเฮือน
ได้ตัวละ5,000 4,000 3,000
นี่ครับบรรยากาศเถียงลุงศรีมาถึงแล้ว เดี๋ยวรอสร้างซ่อน จะไปทำภารกิจ ไปแล้วบ่าวซ่อน นำทีมโดยบ่าวซ่อน ตัวนี้เด้ตัวนี้บ่สิขายนะซอด
ตัวแม่นี่แหละแม่ใหญ่มันยังบ่อยากเห็นนี่เดียว
ตัวนี้บ่
งัวแบบ ยืนกินนะมันบ่ได้ออกนะ
ต้องพามันออกกำลังกายไหม เห็นมันจ่องบ่
ว่ามันล้ม มันมักขึ้นเลยได้
เอาเปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วบ่ เสียงดังบ่
บ่ เสื่อม อันนี้มันรุด
โอ้เสียงเบาขึ้นใครอยู่เนาะถ้าเป็นตะกี้เสียงกองนี่มาเลยนี่เนาะ
โอ้ยอยู่ได้ว่าแล้วนั่งท่าไปเลยเดียว
โอ้ต้นมะขามเปีย
ฮัลโหลฮัลโหล มีใครอยู่ไหม
มีใครอยู่ไหม อ้าว อยู่เนาะ เอ้ย เอ้ยมาแล้วมาได้ดุกดิดุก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 โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โอ้โอ้พอแล้วพอแล้ว พอแล้วไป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 หูแล้วหูแล้ว โอ้ โอ้ ไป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  โอ้ โอ้ ดีครับ เป่าเจ้าของบ้าน โอ้เดี๋ยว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  หยุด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  พอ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 ยอมยอม เออ
โอ้ย
โอ้
บ่เอาบ่เอาให้กินขาสั้น
ไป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  เออผู้ซ่อนผู้ซ่อนผู้
โอ้ย
อึ๊บพอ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 หูแล้วหูแล้วหูแล้ว ฮะ ดึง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  นี่บรรยากาศนะครับมาถึงแล้วนะครับ หยุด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 รู้แล้วรู้แล้ว โอ้ โอ้ลมลื่น แข็งแรงแล้ว
มานี่ก่อนนะไอ้เร็วนี่มา ไอ้มันแดดมาเร็ว มาเร็วดิมา
โอ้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 อย่าชนอย่าชน โอ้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  พอแล้วพอแล้ว ทักทายกันเบาๆเซ่
มาเร็ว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 ้
โอ
นางน้ำเนี้ย เร็ว
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
โอ้ย
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ตุ้งตุ้งตุ้ง
เข้าไป
ตุ้งตุ้งตุ้ง
โอ้
โอ้ยน้องใจไปน้อยเนี่ยฮะ น้องใจไปน้อยเนี่ย
นี่เดซอนนี่นี่
ปักอันไหนลงเดียว
ปักตัวนี้แหละ
มันเป็นยัง
บอกเดี๋ยว
มันไหม้เด่นนี่ ลงเดียวสีไหนแกะออกปาด โมเมนต์ออกอุปกรณ์เพื่อนที่
ไว้บอก สาหัสเลย
มันไหม้มันหมดลงเดียว
ไม่
มาทำอันนี้โดยเฉพาะเลยมันบ่
แมน ตีรถจากประเทศ ห้วยตะใหญ่ โทรไปจะมือแล้วเนี่ย3 มื้อป่ะ
ฝ่ามือเพิ่งมีเวลา
แม่น
เพิ่งหยุดงาน
แม่น
ปักเพิ่นพู ดำกระดำใหม่ ได้ยินเสียงใครไม่รู้ เสียงคนทำงาน
ใครทำงาน
นั่นแหละ ตื่นมาทำงาน พี่นา
เสียงเข้ากัน
มาแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
น่า
ทำงานสิคะ
อันนี้เขาเรียกว่าคุณนายตื่นสาย
คนมีเวียกมีงานใครบอกตื่นตั้งแต่ตี 5แล้วนะคะ
คุณนายสายเสมอ
ตื่นมาก็ทำงานค่ะ
บอก
ตี 5ก็ลงคลิปแล้วนะคะ
เบื้องแน่ลูกเพิ่นผู้หิวข้าว
โอ้ อยู่ทุก24 ชั่วโมงอ่ะเด็กอ่ะ
เราจะมาวิจัย เปิดไฟนะครับเปิดไฟนะครับเจ้าของบ้าน
อันนี้ในบ้านเรา
เปิดได้เหรอคะ
อันนี้ในบ้านเรามีอีกนะ ผมหาไม่เจอ
โอ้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 
พี่ว่าบ้านเรามีทุกอย่างแต่ไม่รู้อยู่ไหนวะ
มันอยู่ตามซอกเล็กๆ เดี๋ยวใส่แว่นพิเศษ ปีนี้เข้าลายใส่แว่น
พี่น้อง
ดำโพดเลย บ่แม่นไอ้เสียบไฟไว้มือไอ้ ฟ้าลงนะบ่
พี่เดี่ยวต้องซ่อมปลั๊กให้น้องด้วยนะ อุ้ย น่ารักจังเลย ที่สุด
เสียแล้ว
พี่เดี๋ยวเรามีอีกไหมคะมีอีกอันไหมเนี่ย
มา
จริงปะ
นี่
ทำพัดลมให้หนูหน่อยสิ
มาเลย
ลูกมันขาดบ่
เกือบ เขาทำให้ไอตอนโฆษณาก็ดีอยู่ แต่ไอที่เขาทำมันไม่ค่อยโอ
คือรถยนต์นั่นแหละโอ้ รถยนต์รถม้วนแล้วก็ซ่อมนะ สุดยอดช่างใหญ่
นี่ค่ะ มันไม่อยู่พอ ไอ้หมึงวางตรงนี้แน่เลย มันต้องอยู่ตรงนี้ มันเล่นกัน
อันไหนขาดพัดลมนี่บ่
ใช่มันไม่ขาดหรอก แต่เขาทำไม่ค่อย
ลุงเดี่ยวมาทั้งทีพี่น้าสั่งเลยเด้อจะทำอะไรเด้อ
นะ
นานๆทีลุงเดี่ยวจะมา
พอแล้วพอแล้วนายช่าง
จะเจอตัวใช่ไหม
นายช่าง
ใช่
โอ้ลูกพี่ งูแล้ว โอ้ลูกพี่
ช่วงนี้ต้องปั่นคลิปทำมาหากิน ลงช็อตที่ให้เขารู้แสง
เปิดเน็ตบ่ได้เลย ปิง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  สต็อปแล้ว
อ้าวมาส่งแล้วมาส่งแล้วไปไปไป บึ้งเอ้ยบึ้งเอิ้นเอามาเนี่ย บึ้งบึ้งเอิ้นเอาเด็กๆเนี่ยบึ้ง ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมาช่วยต่อปลั๊กไฟ บ้านน้องหนูนา ก็เลย มาช่วยปรับเปลี่ยนกลัวเพราะว่า ปล่อยไว้นานๆมันก็จะได้รับอันตรายนะครับ ก็เลยต้องรีบมา ก็ลง ก็ เสียงอยากจะมาด้วย ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตาม คลิปนี้ก็ มาเยือนบ้านห้วยหวดนะครับมาดูน้องๆแล้วก็มาช่วยน้องหนูนาขอบคุณทุกท่านครับสวัสดี ครับ เสียงดังเลย